กันเอาว่ามา
พาเด็ดดนมาทำบุญครับ
เขาจูนลงไปเนี่ย ประเทศจีนเขาทำเลย
ไหนไหนไหน
ปลา
ไหน ตัวมันทำไมใหญ่อ่ะ
เต่า พี่อันนี้มันปลาปากปลาพวก
<laughs> ปากปลาละเว้อนั่นเต่าว่าแต่บักดนน้อยนะ
ระวัง อุ้ยอุ้ย
เอาอย่าทำหกแบบนั้นเห็นไหม อย่าทำแบบนั้นเอาให้ทีละ
บอกค่อยๆฉีก
ไหน
นิด
อย่าเพิ่งหวานนะเอาทีละนิด
นี่ ฮึบ
เอาใส่ทีละนิด
จะใส่เดียวนี้
ฝีมือใครนี่นี่หยิบขึ้นมา
ฝีมือโดน เฮ้ย ตามไปเบาๆนั่นไงอุ้ย
ว้าตัวมัน
ตัวมันคาบแล้วด้วย
ใหญ่มันเริ่มเทิม ตายตายตาย
นี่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 
มาดิจะโยนเข้าป่าต้นนั้นนะ
เอาทำดีๆทำดีๆ
หนึ่งสองสามไป
ทำดีๆสิ
โยนไกลๆหน่อยดิ ให้ตัวอื่นได้กินด้วย จะโยนไปเทียเม็ด มันจะโยนไปไกลๆ
แค่1 เมตร
โยน1 เม็ด
โอ้โหตัวใหญ่เลย
มันเรียกปลาอะไรพ่อ
อันนี้ปลาสวาย
มันมีปลาดุก
ปลาสวายใหญ่
วออา สะสวายยังไม่เลย
ปลาสวายใหญ่ ระวังโทรศัพท์หลุดลงน้ำนะ
แล้วจะโยนเข้าปาก
อุ้ย
เกือบ
หนูนั่นเร็ว
ดีดเราไม่ต้องเข้าไปใกล้
นี่มันลื่นอาหารปลานี่
ดีด ได้เอาไม่ต้นดีดเราอยู่ตรงนี้นี่ กินนะกินนะกระจ้าปาก ไอตัวนู้น
นี่ลูก เหยียบลงมาหน่อยอยู่พื้นน่ะลูก
เด็ดไปยูนไกลนู่นนะมันไม่ได้กิน
นี่อยู่บนพื้นอยู่เท้าหนูนี่
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนี่
จะโยนไปใส่เพื่อนนะ
ตัวใหญ่มาก
น่ารักด้วย
น่ารักด้วย
โยนไปใกล้ๆ
ปลาตะเพียนใหญ่
นี่นะดูนะตัวนี้ติดหวานตัวนั้นปลามันเต็มดูนะ เอาใหม่นะ1 2 3ไป
ใช่
อันนี้คือ
มีตัวมันไม่อิ่ม
วัดอะไรนะ วัดอะไรนะเดช
อันนี้ไอตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
เห็นไหม ติดแล้ววัน ตัวนั้น ดีโดเอวัน มันเขียว ไอ้ตัวเขียว
เนาะ อีหนูเก็บอยู่บนพื้นมาหน่อยลูก อยู่เท้าหนูน่ะเต็มเลยน่ะ จะให้มันกิน